สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ ที เจ Automax นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Honda City นะคะ น่าจะเป็นเจนไหนโบไม่มั่นใจก็ขออภัยด้วยนะ คุณลูกค้าก่อนหน้านี้ใส่ล้อกระทะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแอบให้ดูหน่อยนึงนะนี่เลยค่ะ ยางหมดสภาพถึงเวลาเปลี่ยนแล้วก็เลยมาจัดเป็นล้อแม็กพร้อมยางตัวนี้เป็น City ขอบ สิบห้า ลายใบพัดนะคะ จับคู่กับยางดันลอป หนึ่งแปดห้า หกสิบ ขอบ สิบห้า ทั้งชุดราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นหมื่นเท่าไหร่อันนี้โบไม่มั่นใจนะ แต่ยางเนี่ยคุณลูกค้าสามารถวิ่งใช้งานได้อีกยาวๆเลย สอง ปีแล้วก็ค่อยมาว่ากันโบว่ามันคุ้มค่ากว่าการไปเบิกยางใหม่ดันลอปที่ศูนย์อื่นๆนะ ตัวนี้ได้ทั้งแม็กไปด้วยถึงเวลา ถ้าต้องการเปลี่ยนล้อแม็กเนี่ยเป็นจะเป็นแฟชั่นหรืออัปเกรดเป็นขอบ สิบหก ที่ตัวเวอร์ชั่นที่ใหม่กว่านี้เนี่ยก็ยังมีราคานะคะ คุณลูกค้าท่านไหนยางหมดสภาพถึงเวลาเปลี่ยนยางแล้ว ลองเช็คราคายางเบิกใหม่ดูก่อนได้นะ มาที่เราบางครั้งคุณลูกค้าเพิ่มเงินอีกแค่หลักพันสองพันอย่างเงี้ยได้พร้อมแม็กพร้อมยางไปด้วยเลย ก็คุ้มค่าคุ้มราคากว่านะคะ ร้านเรามีบริการติดตั้งถ่วงล้อให้ด้วยก็เลยพร้อมใช้งานนะ ก่อนออกเราก็ทำการตรวจเช็คลมยางให้ก่อนด้วย ร้านเราอยู่แถวพระรามสองบางขุนเทียนนะคะ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้เนาะ สวัสดีค่ะ